หนักเลย
จำเด้อ
เป็นทองเลย
เนี่ยเนาะเดี๋ยวเราว่าเนี่ยพันวางได้บ่
โอ้ย ก็บ่นั่ง
เออจับให้หน่อย
วางรถ
เตียงนั่งอย่างนั้นเด้ มีเตียงมี
เอาขึ้นตี
โต๊ะอยู่เด้
ไอ้ขึ้นเดียวนะหาหน่อยลูกหาหน่อย
หายแล้ว
เออ โอ้อันนี้หม้อโบราณ
เออ
เออเห็ดด้วยทอง
ทองแหละ
ทองแดงไหมพัน
ทองดำบ่ทองธรรมดาเอา
นี่
นอกอีท้องแดงเนี่ย
เอาคือมีเออมีเฟือง
ฮะ
อ๋อ
มีอย่างข้างในได้นี่
นอกอีท้องแดงเนี่ยท้องดำ
ดำบ่เนี่ยดำบ่
แต่ว่า
กระดำไหมเนาะ
เออดำแหละ
เออมือจับกระดำบ่
ต่างแต่ว่าเอื้อยท้องแดง
บ่มือจับบ่ดำ
เออนึกเข้าโดนแล้วเป็นสีดำบ่
อ๋อโอ้เขากำเนี่ย
เอา เอามาเห็นคักๆอันนี้ประมาณจักจักปีแล้วเนี่ยพัน
ประมาณร้อยปลายปี
หม้อนี่ไหน
เออ
ร้อยกว่าปีพุ่นน่ะนี่โอ
เออ
้
หนักปะ
เป็นเป็นหม้อท้องแดงวะ
อุ๊ย
เอาอยู่อัน
ต้องเป็นท้อง
เหรียญ
ท้องท้องเหลือง
เหรียญ
อยู่อัน
เดี๋ยวอืม
อยู่อันนี่นะน้องปิงนี่แห้งสองร้อยปลายกว่าปีพุ่น
แปดแปดแปดเอาไว้นี่เด้อของอันนี้
อ่ะ
บอ
โอ้จับไปแมลง
เอาหัวให้เบิ่งเนี่ย
จับไปแมลงแล้วฟันเห็นเลย
เดี๋ยว ไปมัน
มามึงอย่าว่าเราเลยบอกไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าหม้อได้ลูก
อ๋อ
เป่าบอกแปดเด้อเลขสิออกนะ
มีอยู่ดิว่ะ
สามตัวเออแปดสามตัว
นอกจากหัน
แล้วก็ได้สิบแปด
นั่นแปดแปด
ซื้อรถ
แปดสามตัว
เห็นไหม
เออ
ลูกเห็นอยู่ในนี่เหรอ
แปดสามตัว เออ
โมหนึ่งนี่มันเป็นมันมน
ศูนย์ศูนย์แปด
มันเป็นหม้อหม้อแบบแบบเขาจะแทนหนึ่งหม้อหนึ่งเลยเนาะไอ้พันเนาะ
ก็มหนึ่ง
ศูนย์
เออ
มหนึ่งโบราณตะกี้มหนึ่ง
เรื่องโบราณตะกี้อันนี้เลยมันบ่
เออกระเจ้าแบบหวดกระเจ้าแบบว่า
ส่วนมันสิสวย
กระเจ้าเอ็ดไม้เก่งกระเจ้าเจาะเด้
เออ
กระเจ้าเจาะแล้วแบบมันเบื้องปากมันมันก็คือกับมัน
นี่กับปากโมหนึ่ง
ให้กับให้ให้กระเทียมนี่เด้
แมน เอาอันนั้นใส่เลยเอาเอาหม้อหนึ่งใส่เลยนี่เนาะ
เออ เข้าเขาซุปเออหวดใส่เลยซุปปุ๊บ
เอาหวดใส่เลย โอ้
อุ๊ย
ฮะราคามา
เบิ่งหน่อยเด้อ
นี่เหรอลูกจะเฝ้าจะเฝ้าปิดเด้อกล้องนะลูก
ศูนย์สามสาม
ใส่มาจะใส่
เงินอยู่ในนี่อะ
เบิ่งเบิ่งเอามานี่สิถ่าย
โอ้ต้องมีแต่โดน
บอบางเทื่อมันมีเลข
พอจะพอพอ
เหรียญเดียวเท่าไหร่อะเหรียญ
มีมีเออแล้วก็เบิ่ง
เหรียญได้ลูก
มามาฮ่าฮ่า
มีเออเฮ็ดมี
เหรียญได้เหมียวเท่าไหร่วะ
เหรียญแปดแปดแปด
กด
เบิ่งเบิ่ง
กดไว้ดีๆไว้เนาะเดี๋ยวมีอย่างแน่นอกจากแปดแปดละ
ศูนย์สามสามแปดแปดแปด
หลายอยู่เลย
แปดสามตัว
บอกว่าเอาทั้งซองเลย
แล้วมีอย่างอีก
เออเดี๋ยวเบิ่งให้แล้วก็เงินตัวอยู่ในเงินเลย
แปดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามจ้ะ
เออ
อืม
ให้มีมุมเนาะ
เออแมงมุม
เป็นไงเป็นไงเออเท่านั้นแหละโอเคแล้ว
ออเดอร์
ไฟฟ้าหม้อในกล่อง
สองสี่สองศูนย์สามสาม
ความสูงมันก็ประมาณเกือบ20เออเกือบ40 เซนเนาะ
อืมจักโต
มันมีขอบมีหูนี่ข้างในอันนี้กระทองบ่ได้นี่ทันบ่
เออค่ะ ทองก่อนนะ
แมวจักโตเมื่อกี้ระวัง
อืม สองสี่ศูนย์
หนักเติบเลยพัน
สองสี่ศูนย์
ประมาณ 3โลหรือ
มันก็
ศูนย์สามสาม
5โลพุ่นนี่
ศูนย์สามสามหกโต
5 โล
ขึ้นมา
ได้นี่
แล้วก็แปดแปดแปด
ประมาณสามโล
เนาะ
อืมประมาณสามโล
ป้า
มันเป็นทองแต่ว่ามัน
กดกดไหม
เอาเลย
มันมันมันหนักเทะ
ถ้าคันมันไป
มันถูกไฟลน
ซื้อเลย
สร้าง
กดแล้ว
สร้างสิ่งสิ่ง
กดแล้ว
กดกดเลขไว้นะ
ทองนี่ก็ที่ประมาณวงห้าหกโลนะ
แม่นสิ่งทองน่ะ
สิ่งนั้นทองสิ่งเขาซื้อเครื่องนั่นนะ
เดี๋ยวลูกกดไว้ก่อน ลูกชิซื้อ
ผู้ใดถ่ายวิดีโอบ่
ใช่ใช่ใช่
มาแล้ววะลูก
บอ
เออ เอาอันนี้เป็นหม้อโบราณเด้อเบิ่งนำกันพี่น้อง
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวลูกลืมแหละ
ลืมหยังอ๋อ
สองสี่สองศูนย์สามสาม
เป็นหม้อนึ่งข้าวประมาณ100ปีพุ่นน่ะว้าบ่แม่นธรรมดา มันเป็นทองเด้
ซื้อเลยแม่ลูกชายเรามาขายให้อย่างวะ
ไอ้สร้างเอามาจะใส่ไอ้สร้าง
ก่อนมา
ให้ขายให้ผู้ใดสิซื้อเลขนี้จำนวนนี้ ซื้อบ่มัด
ว่า
เออซื้อบ่
เอาบ่ค่อยเอาบ่ค่อยมักซื้อเลขปานใด
เอาเลขซูมหวะ
เลขซูมแล้วก็ขายเลขสองตัวสามตัวแล้วขาย
ขายบ่นะเอาบ่
สามหยังก็เหมียวเบิ่ง
โอ้
สามเท่าไหร่ก็เหมียว
เนี่ย
สูอันนั้นนะเลขอะนะลูกเบิ่งมีแต่
ศูนย์สามสาม
แล้วมีหยังอีกซื้อบ่
สองสี่สองศูนย์แปดแปดเอ้ยแปดสามตัว
สองสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจดก่อนอย่าเฝ้า
บ่เอาแต่อันเอาแต่
มีมีเอาเอานี่เลยมาแม่สิซื้อ
อยู่เลยดิ
เอา033กับ8 3ตัวหั่นเอามื้อนี้เบิ่งส่ำนี้ก่อนมื้อหน้าไปเบิ่งคลิปต่อไปเนาะอืม
อุ้ยน้ำหอม